เอาละครับ ไปแล้ว เนี่ยนะ
เรื่อยๆ
นี่ฮะ
ลอยถึงถ้าลองมันไว้
แหมลีลาพลิ้วไหวแล้วกัน โอ้ speed นะครับช่วงนี้ <laughs> โอ้โห โอ้โห แหมวัดลีลากันของแท้เลยทีเดียว ถ้าเป็นขุนกระบี่ก็ชอลิ้วเฮียงนะฮะลุงดาวในการวางอวนเนี่ย
เอาละครับเดี๋ยวเราก็รอลุ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็รอลุ้นว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ
โดนแรงแล้วผมอัดเครื่องจนหมดเลย
<laughs>
โอ้ย22แรงม้าตาแต่ว่าอัดหม้ดเลย
โอ ไม่ทันตั้งตัวเลย
จะแกล้งผมตอนวาง
อันเอาวางเองกันหลิงไม่ได้
โอ้ย
<laughs>
22แรงม้าต่อแต่ว่าอัดผมไม่วางไม่ทันเลย
เล่นสหอบเลยนะฮะแหม